กราบนมัสการ พระคุณท่าน พระอธิการสวย จันทสุวรรณโน เจ้าวาดวัดบ้านเขาหินตั้งนะครับ พร้อมด้วย พระอธิการมานะ พระอธิการมานะอภิวัฒโน นะครับรักษาการเจ้าวาดวัดห้วยใหญ่ เรียนท่านสุรศรี สมเจริญ จันทรวงศ์ ผู้อำนวยการ โรงเรียน วัดชีปะขาว อำเภอบางปลาม้า สุพรรณบุรี
เยอะมาก
และท่านผู้ใหญ่ พลนัทตาติเจริญผู้ใหญ่บ้านหมู่13บ้านห้วยใหญ่ พร้อมด้วย ท่านสุวัชชัยปืนหวน ที่ปรึกษาท่านนายกเทศบาล ตำบลขุนพัดเพ็ง อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี และ ญาติพี่น้องที่เคารพ ทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมเองตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่จะ นำบอก กับพี่น้องทุกคนนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และวันนี้ ผมเอง ต้อง ขอกราบเรียนเชิญตัวแทน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ให้กับ แม่ยมคารมคูณนะครับขออนุญาต ประกาศรายชื่อนะครับถ้าหากว่าชื่อนี้ จะตรงกับท่านใดก็ขอให้ท่าน สละเวลานิดนึงนะครับ กับท่านแรกขออนุญาตเรียนเชิญ คุณ พี่ณรงค์ คุณพี่สายหยุดศักดิ์ศรีสม คุณยงวงกันหา คุณน้อยแก้วบุรี ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านขึ้นทอดผ้า บังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขออาราธนาพระคุณท่านสี่รูป ขึ้นพิจารณาผ้า ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
แต่อย่าธูปเหน็บตูด
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่ณรงค์คุณพี่สายยุทธ พร้อมด้วย คุณยง คุณน้อยแก้วบดีนะครับทั้งสี่ท่าน ท่านต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวาสนาทรัพย์ไหลรวม คุณทวีรอดพ่วง คุณเพียร คุณบุญเรือนชาวดอนคูนนะครับ เรียนเชิญทั้งสี่ท่าน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านสี่รูปขึ้นพิจารณาผ้า กราบอาราธนานิมนต์ครับ